กลับมาต่อกับช่วงคดีของผมนะครับ
เฮ้ย เบสเป็นพิธีกรที่ดีมากครับ
<laughs> ผมกำลังรออยู่ว่าเอ๊ะหรือผมต้องเข้าไหมแต่ว่าเราอยู่กับพี่เบสครับพี่เบส
มือ
อ๋อ
เชี่ยวชาญแล้ว
อาชีพมืออาชีพครับ
คดีของผมนะครับ ชื่อว่า The After Statement Life of John Geoghan นะครับ หรือว่าชีวิตหลังคำพิพากษาของจอห์นเกแกนครับ
อือฮึ
อืม
ครับผม
เริ่มต้นขอเล่าประวัติชีวิตของจอห์นเกแกนก่อนนะครับ ว่าอะไรทำให้เขาต้องรับคำพิพากษา แล้วอะไรทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนไปหลังจากนั้นนะครับ
ครับ
จอห์นเกแกนเนี่ยเกิดเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายนปี หนึ่งเก้าสามห้า นะครับ
อือฮึ
เขาเป็นเด็กที่เกิดมาในครอบครัวคาทอลิก แบบไอริชนะครับแล้วก็เป็นครอบครัวที่ค่อนข้างจะเคร่งครัดกับคาทอลิกมากๆนะครับก็คือว่า
อืม ครับ อืม
ทั้งพ่อแม่เนี่ยก็จะสนใจเรื่องเกี่ยวกับศาสนานะครับ แล้วก็พาเขาไปโบสถ์เป็นประจำนะครับ
อืม
เป็น ต้องอธิบายอย่างนี้ว่าเหมือนกับสังคมไทยปัจจุบันน่ะ เราก็จะมีพ่อแม่ที่พาลูกไปวัดบ่อยๆ
เออไปทำบุญไป
อืมอืม
อ่า
อืม
ไหว้พระบ้างอะไรเงี้ยนะ
กับพ่อแม่ที่เฉยๆ
ครับ
อืม
ไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรเงี้ย แต่ครอบครัวเนี้ยก็เป็นครอบครัวที่แบบศรัทธาในศาสนามากๆนะครับ พ่อของตัวของจอห์นเนี่ยซึ่งจะเรียกว่าจอห์นนะครับ พ่อของจอห์นเนี่ยเสียชีวิตตอนที่จอห์นอายุห้าขวบ
ครับ
อืม
นะครับ หลังจากที่พ่อของจอห์นเสียชีวิตเนี่ยเขาก็เหมือน ได้รับการเลี้ยงดูก็คือมี father figure หรือความเป็นพ่อเนี่ยได้มาจากพี่ชายของแม่นะครับ
อืม
ซึ่งลุงของเขาเนี่ยเป็นบาทหลวงนะครับ เขาก็มีลุงตัวลุงของเขาเนี่ยเป็นไอดอล เขาคิดว่าเออหลังจากที่พ่อของเขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเขาอยากจะอุทิศชีวิตทั้งชีวิตที่เหลือเนี่ยให้กับคริสตจักรนะครับ อยากจะเป็นบาทหลวงที่ดี แล้วก็อยากจะเหมือนแบบ เติบโตมาเป็นคนที่สมบูรณ์ชดใช้ความรู้สึกบางอย่างให้พ่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
ตัวเขาเองเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะเข้าเรียนในโรงเรียนสอนศาสนาแบบเต็มรูปแบบ
อืม
คือปกติสมมุติเราเป็นอยู่ศาสนาพุทธเนาะเวลาเราอยากจะบวชใช่ไหมครับ
อืม
เราก็เข้าไปบวชได้เลย โดยทั่ว โดยทั่วๆไปเนี่ย ถ้าอายุเราถึง เราท่องคำขอบวชได้ เราก็สามารถบวชได้เนาะ แต่ถ้าเป็นคริสต คริสตศาสนาเนี่ย ถ้าเราอยากจะเป็นบาทหลวงเนี่ย เราต้องเรียนก่อนนะครับ
อืม ครับ
เฉลี่ยประมาณสัก สิบสองถึงสิบแปด ปี ก็คือเราจะต้องเรียนมัธยมเนี่ย คือเรียนในโรงเรียนสอนศาสนาเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ต้องไปเรียนสายศาสนาต่อ เพื่อที่จะมาบวชเป็นพระสงฆ์หรือว่าบวชเป็นบาทหลวงในคริสตศาสนาได้นะครับ
ครับ
ซึ่งตัวของจอห์นเกแกนเนี่ย เขาก็มองเห็นภาพตัวเองเป็น เป็นทำงานด้านศาสนาตั้งแต่เด็กนะครับ
เออเออ
แล้วเขาก็ปี หนึ่งเก้าหกสอง เนี่ย ก็ได้รับการบวชเป็นพระสงฆ์ในคริสตจักรจริงๆนะครับ ตลอดชีวิตของจอห์นเกแกนเนี่ยนะครับ เขาใช้ชีวิตเป็นบาทหลวงอยู่ในช่วงประมาณปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ ก็รวมระยะเวลาประมาณสัก สามสิบ ปีเต็มนะครับ
อือฮึ
ก็ใครหลายๆคนนะครับ ก็จะบอกว่าเขาเนี่ยเป็นบาทหลวงผู้ใจดีนะครับรักเด็กๆนะ
อืม
อืม
ครับ แล้วก็มีความใจบุญสุนทานนะ มีความเมตตากรุณานะครับ แต่ก็มีอีกหลายเสียงเหมือนกันที่เป็นบาทหลวงร่วมกับโบสถ์เดียวกันเนี่ย บอกว่าเขามีพฤติกรรมแปลกๆนะครับ
อืม
เริ่มต้นจากการที่จอห์นเนี่ยชอบพาเด็กผู้ชายไปที่ห้องนอน
ครับ
เป็นแบบ เป็นที่ปิดเป็นความลับคือไม่เปิดเผยว่าพาไปทำไมนะครับ
อืม
คนในคนในพื้นที่นั้นนะคนในโบสถ์ก็รู้สึกแปลกว่าทำไมถึงมีพฤติกรรมที่เหมือนจะแปลกไปอะไรเงี้ยนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยด้วยความที่ภาพลักษณ์ภายนอกของเขาเนี่ยดูเป็นคนที่รักเด็กมากๆนะครับแล้วก็จิตใจดีเนอะแล้วก็เป็นบาทหลวงที่จริงๆเนี่ยก็มีฐานะค่อนข้างสูงนะครับก็คนคนรอบๆเนี่ยก็ไม่สามารถพูดอะไรได้นะครับจนกระทั่งวันนึงเนี่ยนะครับเรื่องก็มาแดงเพราะว่ามีเด็กชายสี่คนไปฟ้องกับคนในโบสถ์ว่าถูกจอห์นเกแกนเนี่ยล่วงละเมิดทางเพศ
อืม อืม
ในขณะที่จอห์นเกแกนเนี่ยเป็นผู้ประกอบพิธีศีลมหาสนิทอยู่ด้วยตนเองนะครับก็คือเกิดในขณะที่กำลังก่อพิธีเลยนะครับ
ครับ
ซึ่งเรื่องนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่แดงมากๆนะครับแล้วก็มีความเสียหายต่อคริสตจักรที่บอสตันในเวลานั้นนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยถือว่าเป็นบาทหลวงที่มีระดับสูงแล้วนะครับถามถามพี่ยศพี่ทันนะครับว่าสมมุติว่าถ้าพี่ยศพี่ทันเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในคริสตจักรขนาดนั้นนะครับแล้วก็เจอบาทหลวงที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งในแบบ
อืม
อืม
ในรัฐของตัวเองเนี่ยล่วงละเมิดทางเพศเด็กนะครับ
อืม
จะทำยังไงครับ
เรามีอำ คือเราเป็นผู้มีอำนาจหรือเปล่า
ใช่เราเป็นผู้มีอำนาจคือเราใหญ่กว่าอ่า
คือตาม common sense น่ะนะ คือยังไงก็ต้องแบบ
ตรวจสอบ
ตรวจสอบดำเนินการว่าจริงหรือเปล่า
ตรวจสอบ
แล้วก็
หาข้อเท็จจริง
เออ ถ้ามันเป็นจริงก็ควรจะดำเนินการไปตามที่มันควรจะเป็นเช่น
อืม
พักงานไล่ออก หรือ
อืม
หรือว่าการให้ออกห่างจากเด็กหรือว่า
ว่าเออ
อืม
เออ
พักงานชั่วคราวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่สิ่งที่ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ในศาสนาเวลานั้นทำก็คือว่าย้ายจอห์นเกแกนเนี่ยไปอยู่ที่โบสถ์อื่น
อ๋อ
โดยเขาบอกว่าโบสถ์ที่ให้ไปจะเป็นโบสถ์ที่เคร่งครัดกว่าจริงจังกว่าเพื่อจะบำบัดให้จอห์นเกแกนหายจากภาวะชายรักชาย
อืม
แล้วก็หายจากภาวะใคร่เด็ก
ครับ
อืม
ทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์ว่าจอห์นเกแกนเนี่ยถูกจับได้ว่าล่วงล่วงละเมิดทางเพศเด็กสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนที่โบสถ์นั้นก็จะย้ายจอห์นเกแกนไปที่อื่น
ก็แค่นั้น
ก็ย้ายไปเรื่อยๆไม่มีการแก้ปัญหาแล้วก็ร่วมกันปิดบังเรื่องนี้เป็นความลับ
ไม่ได้มีการแก้ปัญหา ครับ
เพราะกลัวว่าถ้ามีข่าวลือออกไปว่าในคริสตจักรหรือในโบสถ์เป็นพื้นที่ที่เด็กผู้ชายถูกล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยทำให้ภาพลักษณ์ของศาสนาไม่ดีภาพลักษณ์ของโบสถ์ไม่ดีนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับจอห์นเกแกนน่ะล่วงละเมิดทางเพศเด็กไปจนถึงหนึ่งร้อยสามสิบคน
เยอะมาก
โอ้โฮ ในช่วงระยะเวลาสามสิบปี
ตลอดระยะเวลาสามสิบปี
โหดมากน่ากลัว
อืม
ยาวนานมากแล้วคดีแรกที่เขาโดนฟ้องเนี่ยคือปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
ครับ
ก็เกือบสามสิบปีที่เขาใช้ระยะตลอดเวลาการทำงานมาเขาเขาเขาบวชประมาณปีหนึ่งเก้าหกสี่นะครับ
อืม
อืม
สามสิบปีเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบคนที่เท่าที่ทราบนะครับ
อืม
มีมีมีเด็กจริงๆที่มาให้ปากคำหรือว่าให้ความร่วมมือการตัดสินเนี่ยแปดสิบหกคน
อืม
นะครับแต่ที่เหลือทั้งหมดเนี่ยไม่รู้เพราะว่าเหมือนแปดสิบหกคนที่มาเนี่ยก็เล่าว่าตอนนั้นมีเพื่อนใครโดนบ้างอะไรเงี้ยรวมๆแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบคนนะครับ
อืม
สิ่งที่น่ากลัวนะครับก็คือว่าคดีล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยเป็นคดีที่หาหลักฐานได้ยากนะครับ
อืม
ในเชิงสมมติในเชิงนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยก็อาจจะต้องดูร่องรอยการทำร้ายร่างกายดูร่องรอยคราบอสุจิอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ซึ่งมันก็หายไปตามกาลเวลา
ซึ่งโดยทั่วไปอ่ะถ้าไม่ไปหาหมอทันทีภายในหนึ่งวันอย่างเงี้ย
อืม
หลักฐานแทบไม่เหลือเลยอะไร
ครับ
อืม
เงี้ยนะครับซึ่งหลายๆครั้งในสิ่งที่จอห์นเกแกนทำเนี่ยเขาไม่ได้เขาไม่ได้มีเพศสัมพันธ์โดยตรงเนอะเขาอาจจะใช้วิธีล่วงละเมิดทางภายนอกหรือใช้คำพูดหรือใช้การ
อืม
หรือใช้การแบบ grooming นะครับคือทำให้รู้สึกว่าเด็กเนี่ยต้องพึ่งพาเขานะครับเป้าหมายหลักๆของจอห์นเกแกนเนี่ยเขาจะมุ่งไปที่เด็กที่มีภาวะทางจิตมีปัญหาครอบครัวคือคนที่รู้สึก
อืม อืม
lost หลงทางจนต้องมาพึ่งพึ่งพิงศาสนาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นกลุ่มที่เขามองว่าเด็กกลุ่มนี้อ่อนไหวไม่สามารถต่อสู้ได้นะครับจนสุดท้ายเนี่ยจอห์นเกแกนเนี่ยก็ถูกไล่ออกจากคริสตจักรถูกขับออกเพราะว่าถูกฟ้องร้องดำเนินคดีอย่างเป็นทางการเนี่ยปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับแต่ที่เหตุการณ์มันแดงขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ใช่เพราะว่ามีคนในคริสตจักรออกมาเอ้ยนี่คือสิ่งที่ผิดนะแต่เขาโดนสำนักหนังสือพิมพ์ที่ชื่อว่า
อืม
The Boston Globe เนี่ยออกมาทำสกู๊ปแฉนะครับพอแฉปุ๊บเรื่องมันดังเนี่ยคริสตจักรก็รีบไล่เขาออกจากคริสตจักรทันทีนะครับเขาเนี่ยถูกตัดสินไต่สวนอยู่นานมากนะครับเพราะว่าคดีของเขาเนี่ยมันตรวจสอบยากสามสิบปีจะเอาไปหลักฐานที่ไหนว่าเคยโดนล่วงละเมิดทางเพศใช่ไหมครับ
ครับ อืม
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมีเพียงคดีเดียวที่เขาอ่ะมีหลักฐานเพียงพอในชั้นศาลว่าจะยืนยันว่าเขาทำตามความทำความผิดจริงนะครับแต่กว่าที่เขาจะเดินโดนดำเนินคดีเนี่ยมันก็ผ่านไปนานมากแล้วนะครับแล้วก็เขามาติดคุกจริงๆเนี่ยหลังจากเกษียณอายุไปแล้ว
อืม
ก็คือหลังจากที่โดนไล่ออกจากการเป็นบาทหลวงก็ไม่ทำอาชีพคือเขาก็แก่มากหกสิบกว่าอะไรเงี้ยตอนนั้นนะครับแล้วก็ถูกตัดสินให้จำคุกเป็นเวลาสิบปีนะครับตอนแรกก็จำคุกอยู่ที่
อืม
เอ็ม ซี ไอ Concord นะครับสุดท้ายเนี่ยถูกย้ายมาที่เรือนจำซูซาคารานอฟสกี้นะครับที่แมสซาชูเซตส์ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นชีวิตของจอห์นเกแกนตั้งแต่เกิดไปจนถึงชีวิตของเขาในเรือนจำนะครับคราวนี้เรามาเล่าชีวิตในเรือนจำหน่อยคือชีวิตในเรือนจำเมื่อกี้ถ้าฟัง คดีของพี่ธันมาเนี่ยจะเห็นว่าสมัยนั้นน่ะสมัยก่อนหน้านี้มันจะเป็นเรือนจำเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนเรือนนอนรวม
อืม
ซึ่งเหมือนกับไทยตอนนี้คือห้องเรือนนอนรวมเนี่ยมันจะรวมประมาณสัก หกสิบถึงหนึ่งร้อย คนมันจะแน่นมากคนมันจะเยอะมากนะครับแต่สำหรับต่างประเทศสำหรับสหรัฐอเมริกาในเวลานั้นเนี่ยให้นึกภาพถึงแบบเอ่อ The Shawshank Redemption หรือชิคาโกมันจะเป็น
อืม
อืม
ครับ
ห้องเดี่ยวเล็กๆนะครับแล้วก็เขาจะมีประตูปิดแล้วก็จะมีเป็นกรงสามารถส่องมาดูได้นะครับแต่โดยทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นห้องแยกๆกันนะครับ
อืม อืม
หลักการพื้นฐานของการคัดกรองคนที่จะเข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยอย่างเข้าไปในเรือนจำเรือนจำหนึ่งมันจะแบ่งเป็นแดนอย่างที่เคยได้ยินเป็นแดนหนึ่งแดนสองแดนสามเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยเขาก็จะมีการแบ่งแดนตามความร้ายแรงเหมือนอย่างที่พี่ธันพูดเมื่อกี้ว่าเฮ้ยอย่างเคสเนี่ยมันควรจะต้องแบ่งระดับความรุนแรงเพื่อป้องกันไม่ให้คนที่มีความผิดน้อยอ่ะไปเข้าร่วมกับคนที่มีความผิดมากแล้วหลังจากที่เขาออกไปจากเรือนจำแล้วเนี่ยเขาจะไปก่อความผิดมาก
อืม อืม อืม
เช่นคุณเข้ามาบางทีคุณเข้ามาด้วยคดีปลอมเอกสารอ่ะ
อ๋อ
อืม
แต่คุณไปอยู่กับ นักโทษยาเสพติดนักโทษ
อืม
ข่มขืน
ข่มขืนอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่จะฟูมฟักให้เกิดอาชญากรที่เข้มแข็งขึ้นหลังจากออกไปเนอะเหมือนกันครับ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะแยก ผู้เอ่อแยกนักโทษออกจากกันแล้วก็จะต้องมีการควบคุมความเสี่ยงว่านักโทษคนไหนบ้างที่มีโอกาสจะก่อความเสี่ยงกับนักโทษด้วยกันเองก็ต้องหลีกเลี่ยงนะครับแต่เหตุการณ์ที่เรือนจำของที่แมสซาชูเซตส์ณตอนนั้นนะครับไม่ไม่ได้มีระบบที่เข้มแข็งพอแล้วกันนะครับเหตุเกิดในวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมปีสองพัพันสาม
ครับ
อย่างที่เล่าว่าเรือนจำเนี่ยมันจะเป็นห้องเดี่ยวๆเนาะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเวลากินข้าวกลางวันเนี่ยทุกคนก็จะกินข้าวในเรือนจำห้องตัวเองนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีคนรายงานว่ามีชายคนนึงแปลกหน้าครับเดินตรงเข้าไปในห้องของจอห์นเกแกนเนี่ยแล้วก็ปิดประตูล็อก
อืม
นะครับตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็เริ่มสงสัยว่าเอ๊ะเป็นใครทำไมถึงเข้าไปในห้องเดี่ยวของนักโทษ
อืม
แล้วเข้าไปทำไมเพราะว่าชุดที่เข้าไปเนี่ยเป็นชุดนักโทษมันไม่ใช่ชุดผู้คุมนะครับตอนนั้นเนี่ยผู้คุมก็ตกใจเป็นอย่างมากนะครับแล้วผู้คุมก็มาคนแรกก็วิ่งมาพยายามจะเขย่าเปิดประตูนะครับแต่มันก็เปิดไม่ได้นะครับ
อืม ผู้คุม
เหตุการณ์ก็คือมีผู้คุมจำนวนมากเนี่ยพยายามจะมาช่วยเปิดประตูนั้นออกนะครับจนสุดท้ายเนี่ยใช้ผู้คุมทั้งทั้งแดนเลยเอาง่ายๆเป็นสิบกว่าคนเลยมาลุมดึงประตูกันนี้ให้ออกนะครับใช้อุปกรณ์อะไรแต่เท่าที่เท่าที่เห็นนะคือมันไม่ได้ใช้อะไรมากเลยมันก็เหมือนช่วยๆกันออกมาอะไรเงี้ยนะครับปรากฏว่าพอเปิดประตูเข้าไปอ่ะจอห์นเกแกนก็เสียชีวิตไปแล้ว
อืม
อืม
ครับ
ชายคนที่เข้าไปอ่ะก็ยืนอยู่ที่นั่นเฉยๆนะครับแล้วก็รับสารภาพว่าเป็นคนฆาตกรรมจอห์นเกแกนด้วยตัวเองนะครับลักษณะของจอห์นเกแกนที่พบเนี่ยพบว่ามือทั้งมือทั้งขาเนี่ยถูกผ้ามัดไว้นะครับแล้วคอเนี่ยก็ถูกผ้าปูที่นอนรัดจนเสียชีวิตขาดอากาศหายใจนะครับเวลาผ่าชันสูตรออกมาเนี่ยพบว่าในกระเพาะอาหารเนี่ยยังมีอาหารอยู่นะครับซึ่งตอนแรกที่ชายคนนั้นบอกว่าเป็นผู้ทำให้จอห์นเกแกนเสียชีวิตเนี่ยตำรวจเองหรือว่าผู้คุมเองเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เป็นหลักฐาน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนำไปส่งชันสูตรปรากฏว่ามันสามารถคิดได้หลายแบบเนาะแบบแรกคือจอห์นเกแกนเนี่ยเสียชีวิตอยู่ก่อนแล้ว
อืม
อืม
ณตรงนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเสียชีวิตอยู่ก่อนแล้วเนี่ยมันควรจะไม่มีอาหารเหลืออยู่ในท้องเนอะแต่ตอนนี้อาหารมันเหลือแปลว่าคำสารภาพกับพฤติการที่ตายที่เห็นจากการชันสูตรเนี่ยมันตรงกันหมดเลยนะครับซึ่งคนที่คาดคนที่เป็นผู้ก่อเหตุในวันนั้นแล้วก็เดินเข้าไปสังหารจอห์นเกแกนแบบโจ่งแจ้งเลยเนี่ยเขาชื่อว่าโจเซฟดรูสครับ ทำไมตอนนั้นเนี่ยทุกคนรู้แล้วว่า who done it ใครเป็นคนก่อฆาตกรรม
อืม
อืม
How done it รู้แล้วว่าเข้าไปโดยตรงเลยซ้อมนะครับแล้วก็มัดมือมัดเท้าแล้วก็ใช้ผ้าปูที่นอนรัดคอนะครับแต่พอมาถามว่า why done it ทำทำไม
อืม
อืม
ก็ พาไปค้นพบกับปูมหลังของโจเซฟดรูที่ผมคิดว่าก็เป็นปูมหลังที่มีชีวิตที่น่าสนใจพอๆกับจอห์นเกแกนเลยนะครับโจเซฟดรูสเนี่ยจริงๆเป็นนักโทษอายุสามสิบเจ็ดปีครับ
ครับ
เกิดในปีหนึ่งเก้าหกห้าที่สหรัฐอเมริกาเหมือนกันนะครับตามบันทึกข้อมูลที่มีอยู่เพียงไม่มากเนี่ยโจเซฟดรูสโจเซฟเนี่ยเล่าว่าครอบครัวของเขาเนี่ยเป็นครอบครัวที่ไม่มีความสุขครับ พ่อเนี่ยชอบซ้อมแม่ตลอดเวลา
อืม
ส่วนแม่เนี่ยก็อ่อนแอแต่ในขณะเดียวกันนะแม่ก็เกลียดเขาคือแม่เนี่ยไม่อยากให้เขาเกิดมานะครับครอบครัวของเขาเนี่ยไม่มีความสุขเลยนะครับ
อืม
ตอนเด็กๆเนี่ยคนรอบๆข้างก็จะบอกว่าพฤติกรรมของพฤติกรรมของโจเซฟเนี่ยมีลักษณะเหมือนชอบใช้ความรุนแรงหมกมุ่นกับความรุนแรงอะไรเงี้ยมีอารมณ์แบบหลุดอารมณ์โมโหบ่อยอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
อืม
สามสี่ ขวบเนี่ยก็มีแต่คนบอกแล้วว่าเฮ้ยโจเซฟอะดูมีอารมณ์รุนแรงผิดปกตินะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่หลังจากเหตุช่วงเวลานั้นไม่นานคือโจเซฟยังอายุไม่ถึงสิบขวบดีอะครับ
ครับ
ก็มีบาทหลวงคนหนึ่งที่โจเซฟเนี่ยไปไปที่โบสถ์นะครับบาทหลวงคนนี้ก็บอกว่าโจเซฟมาหาที่ห้องหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะให้ไอติมแท่งหนึ่งนะครับแต่สุดท้ายบาทหลวงคนนั้นนะก็ข่มขืนโจเซฟนะครับเป็นครั้งแรกซึ่งโจเซฟตอนนั้นเองเนี่ยก็ถูกผู้ชายข่มขืนเป็นผู้ชายที่สูงอายุกว่าแต่โจเซฟเองเนี่ยด้วยความเป็นเด็กแล้วก็หวาดกลัวก็ไม่กล้าเอาเรื่องนี้ไปบอกที่บ้าน
อืม อืม
และที่บ้านก็ไม่ใช่ครอบครัวที่อบอุ่นก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นที่พึ่งพิงได้นะครับโจเซฟเนี่ยคิดว่ามันเป็นแค่ฝันร้ายก็ต่อมาก็มาใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนประจำนะครับเพื่อนๆของเขาในเวลานั้นเนี่ยให้คำจำกัดความโจเซฟว่าเป็นชายหนุ่มหน้าตาดีนะครับแล้วก็มีเสน่ห์กับทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับซึ่งความจริงเนี่ยมันควรจะเป็นเรื่องราวที่ดีเนาะที่เราเป็นคนหน้าตาดีอ่ะแต่สุดท้ายเนี่ยโจเซฟเนี่ยเล่าว่าเขาเนี่ยถูก
อืม
บุคลากรนะครับในโรงเรียนเนี่ยข่มขืนเป็นเวลาต่อเนื่องตลอดระยะเวลาที่เรียนเฉลี่ยแล้วประมาณสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง
อืม
อืม
โอ้โฮ
โดยที่เขาอ่ะไม่สามารถพูดอะไรได้เลยหรือเขาหวาดกลัวมากๆไม่กล้าไปบอกที่โรงเรียนเพราะว่าที่โรงเรียนบุคลากรเนี่ยก็เป็นบุคลากรของโรงเรียนก็ขู่ว่าถ้าถ้าบอกไปก็ไม่มีใครเชื่อหรอกในขณะเดียวกันไปบอกที่บ้านก็ไม่กล้าเพราะว่าบ้านก็เหมือน
อืม ไม่ใช่ safe zone อยู่ดี
ไม่ใช่ safe zone แล้วบ้านก็ไม่เอาเขาอะส่งเขามาในโรงเรียนประจำเหมือนจะปล่อยตัดหางปล่อยวัดอย่างเงี้ยตัวโจเซฟอะก็เลยกลายเป็นเด็กที่มีปัญหามากๆไม่สามารถหันหน้าไปพึ่งพาโรงเรียนได้ศาสนาก็พึ่งพาไม่ได้ที่บ้านก็พึ่งพาไม่ได้เขาก็เริ่มต้นเป็นอาชญากรนะครับลักเล็กขโมยน้อยโจรกรรมนะครับทำลายร่างกายข่มขู่แล้วก็
อืม อืม
ไม่เข้าสู่ระบบการศึกษาก็คือใช้ชีวิตในการแบบลักเล็กขโมยน้อยเพื่อหาเงินไปเรื่อยๆนะครับสิ่งหนึ่งที่ติดตัวเขามาตลอดอ่ะคือความรุนแรงและการเกลียดจังเกลียดชัง
อืม
แอล จี บี ที นะครับ
ครับ
โดยเฉพาะกลุ่มชายรักชายเนี่ยเขาจะมีภาวะรุนแรงมากๆเมื่อเห็นคนกลุ่มนี้ไม่ว่าคนกลุ่มนั้นจะคุกคามเขาหรือไม่นะครับ โจเซฟเนี่ยประกาศตัวเองชัดเจนว่าเป็นนีโอนาซี
อืม
อืม
ก็คือเชิดชูอารยันเชิดชูคนผิวขาวแล้วก็เกลียดยิวมากๆแล้วก็เกลียดมนุษย์ที่เขาคิดว่ามันไม่สมบูรณ์เช่นอย่างที่บอกไปก็คือเอ่อชายรักชายหรือว่ากลุ่มแอล
อืม
จี บี ที คิว นะครับช่วงที่โจเซฟใช้ชีวิตอยู่เนี่ยมันคือช่วง nine one one
อืม
คือตอนนั้นเนี่ยมันจะมีเคสที่ มีเชื้อแอนแทรกใส่ซองจดหมายใช่ไหมครับเขาก็เอา
อืม
เชื้อแอนแทรกปลอมอ่ะเป็นผงขาวๆเงี้ยใส่จดหมายแล้วก็แกล้งคนนะครับเป็นคน
อืม
อืม
ที่มีแบบอารมณ์รุนแรงแล้วก็ชื่นชอบอะไรที่เป็นเรื่องตื่นเต้นเป็นอาชญากรรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนั้นเองเนี่ยตอนอายุประมาณสัก จะสามสิบและช่วงอายุประมาณสามสิบเนี่ยเขาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็เป็นคนไม่ได้มีเงินเนาะก็เหมือนจะเดินทางไปที่นึงนะครับก็เลยไปโบกรถนะครับไปโบกรถเพื่อจะขอติดรถไปด้วยอะไรเงี้ยนะครับคนที่มา คนที่มารับเขาเนี่ยนะครับชื่อว่าจอร์จโรโลนะครับจอร์จอายุห้าสิบเอ็ดก็เป็นชายแก่คนหนึ่งที่อ่ะให้เขาเดินทางไปด้วยนะครับแต่ระหว่างที่เดินทางไปอ่ะโจเซฟบอกว่าจอร์จเนี่ยเริ่มพูดจาสองแง่สองงามนะครับ
อืม
อืม
หลังจากนั้นน่ะก็เอามือเนี่ยมาลูบที่อวัยวะเพศเขานะครับ
อืม
โจเซฟก็โมโหมากนะครับแล้วก็ลงมือฆ่า
อืม
จอร์จจนตายนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ขับรถเอาศพของจอร์จไปทิ้ง แล้วก็ฝังแล้วก็เอาสเปรย์เนี่ยขีดค่าไว้เลยว่าฝังศพไว้ที่นี่นะครับ
ครับ
คือพฤติกรรมของเขามันอุกอาจมากๆแล้วก็ดูไม่ได้มีความพยายามจะอำพรางคดีอะไรเลยนะครับสุดท้ายเดี๋ยวตัวเขาก็ถูกจับนะครับแล้วก็มาติดอยู่ในคุกที่แมสซาชูเซตส์เนี่ยก็คือที่เดียวกับจอห์นเกแกนนะครับแต่ทุกคนในคุกรวมถึงผู้คุมเนี่ยรู้อย่างชัดเจนว่าโจเซฟเนี่ยเป็นคนที่เกลียด
อืม
แอล จี บี ที คิว มากๆคือเป็นคนที่มีอคติอย่างรุนแรงนะครับ
อืม เป็น Homophobe
แล้วก็มีภาวะที่เหมือนจะ
อืม
ก่ออาชญากรรมตลอดเวลานะครับ
อืม
พอเจอกับ จอห์นเกแกนที่เป็น แอล จี บี ที แล้วก่อคดีที่เป็นล่วงละเมิดทางเพศเด็กอีกนะครับสุดท้ายเนี่ยเขาก็เข้าไปสังหารจอห์นเกแกนด้วยตัวเองนะครับ
อืม
โดยที่ตอนที่สังหารนะเขาก็พูดว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะไม่ได้ผิดเลยมันคือการปกป้องเด็กจากคนใจร้ายปกป้องเด็กจากคนเลวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
ตอนที่ขึ้นการตัดสินเนี่ยนะครับผู้ตัดสินคณะลูกขุนทุกคนก็บอกตรงกันว่าโจเซฟเนี่ยมีลักษณะที่มีสติสัมปชัญญะครบถ้วนตอนก่อคดีไม่ได้โมโหร้ายไม่ได้มีเหตุทะเลาะวิวาทนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นโรคจิตประสาทด้วยนะครับแล้วก็เหตุการณ์ทั้งหมดอ่ะไตร่ตรองไว้ก่อนแล้วนะครับเพราะมีการล็อกประตูอย่างแน่นหนาตอนมีคนเข้ามาเรียกก็ไม่ยอมเปิดนะครับจึงได้รับการตัดสินว่าเป็น
ครับ
first degree murder นะครับเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการก่ออาชญากรรมก่อฆาตกรรมแบบที่ไตร่ตรองไว้ก่อนแล้วนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องรุนแรงมาก
อืม
อืม
ของเรือนจำนั้นเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าเรือนจำอ่ะเป็นพื้นที่ที่ควรจะปราศจาก การเสียชีวิต ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการ ฆ่าผู้อื่นหรือเป็นการ ทำให้ตัวเองเสียชีวิตเนี่ยก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่ามันต้องการความปลอดภัยแบบสมบูรณ์เนอะเหตุการณ์นั้นเนี่ยก็ทำให้เรือนจำแห่งนั้นอ่ะมีปัญหามากๆแล้ว
อืม อืม
ครับ
ตัวผู้คุมเองอ่ะก็ถูกกดดันอ่ะหรืออาจจะถูกลงโทษทางวินัยไปด้วยนะครับมีรายงานว่าวันหนึ่งที่โจเซฟไปขึ้นศาลเนี่ยตาของเขาอ่ะปูดบวมคือ
อืม
อืม
โดนชกแล้วก็ตาเขียวขึ้นศาลมาเลยนะครับซึ่งตอนที่เขาออกมาจากเรือนจำอ่ะมันไม่ได้มีอาการดังนั้นนะครับ
อืม
แล้วห้องพักระหว่างรอไต่สวนอ่ะมีแค่เขากับกลุ่ม ผู้คุมเรือนจำเท่านั้นที่อยู่เลย
ก็น่าจะเกิดในห้องนั้น
ก็เลยคิดว่าตัวกลุ่มผู้คุมก็คือโกรธมากที่ทำให้เขาเสียชื่อแล้วก็เกิดการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นนะครับสิ่งสุดท้ายที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาถูกตัดสินว่าก่อคดีความผิดจริง
อืม
ผลที่ได้รับก็คือติดคุกตลอดชีวิต
ครับ
เท่ากับ โทษเดิมที่เขาทำไว้ก่อนหน้า
ก็คือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยก็คือติดคุกตลอดชีวิตเหมือนเดิมแต่มีวงเล็บแนบท้ายว่าไม่จะไม่ได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษใดๆทั้งสิ้น
อืม
อืม
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลอ่ะมันก็มีค่าเท่าเดิมเพราะก่อนหน้านี้เขาก็ได้รับโทษติดคุกตลอดชีวิตอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็เลยทำให้เห็นภาพว่าจริงๆอ่ะ จอห์นเกแกนกับโจเซฟรูทเนี่ยเป็นคู่ที่ไม่ควรจะมาเจอกันในคุกเด็ดขาดถ้าผู้คุมหรือว่าถ้าคนที่ออกแบบเรือนจำเนี่ย
อืม อืม
คิดไว้อย่างรอบคอบแล้วว่าเหตุการณ์ความรุนแรงแบบนี้มักจะเกิดขึ้นได้อย่างที่ผม บอกพี่พี่ทันไปเมื่อกี้นะครับว่าตอนอ่านเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าคนที่อยู่ข้างในอ่ะมันไม่มีอะไรจะเสีย
อืม
ก็ฉันก็ติดคุกตลอดชีวิตอยู่แล้วอ่ะฉันรู้ว่ารัฐเนี้ยไม่มีประหารชีวิตฉันทำอะไรรุนแรงแค่ไหนฉันก็ติดคุกเท่าเดิมมันเหมือนเป็น
อืม
อืม
ที่ที่แบบฟรีที่จะทำอะไรก็ได้เพราะว่ามันไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้อีกแล้วอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็เลยเป็นเคสที่เกิดขึ้นและหลังจากนั้นเนี่ยเรือนจำเหล่านี้ก็จะมีมาตรการที่คุมเข้มมากขึ้นนะครับในในการจัดการคดีที่มีความเสี่ยงที่จะเกี่ยวข้องกันแต่สุดท้ายเนี่ยสังคมข้างนอกก็ตั้งคำถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวผู้คุมเองอ่ะมีส่วนร่วมด้วยหรือเปล่าที่ทำให้เกิดคดีนี้ขึ้นเพราะว่ามันดูหละหลวมเกินไปนะครับแล้วก็มีที่สำคัญคือมี
อืม
footage ห้องผู้คุมที่กำลังไปทุบห้องของเอ่อ John Geoghan ในวันนั้นนะตอนเกิดเหตุฆาตกรรมเนี่ยปล่อยอยู่ใน YouTube ด้วย
อืม
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่คุณมี
อืม
footage จากในคุกนะครับอยู่ใน YouTube เนอะใครสนใจสามารถไป search ดูได้นะครับชื่อว่าโจเซฟดูสนะครับเป็นเป็นคลิปประมาณยาวสักสิบนาทีเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ผู้คุมจำนวนสิบกว่าคนเนี่ยเข้าแห่เข้าไปช่วยชีวิตของ John Geoghan แต่ก็ไม่ทันครับทั้งหมดทั้งมวลของคดีผมนะ The After Statement Life ของ John Geoghan ก็มีเนื้อหาประมาณนี้ครับ
โอ้ เออ เห็นภาพชัดเจนว่า
อืม
สิ่งที่เราคุยกันมาในตอนสองตอนมันคือ
อืม
แบบเวลามันไม่มี ไม่มี worse กว่านี้แล้วอ่ะ มันก็บีบให้เราทำอะไรก็ได้โดยที่เราไม่ได้คิดว่ามัน มันจะมีแย่ไปกว่านี้แล้วเนาะ
อืม
มันเลยทำให้คุกต้องเป็นที่ที่ ที่ที่เคร่งมากๆเพราะว่ามันต้องไม่เปิดโอกาสให้คนทำผิดเลยเพราะว่าคนทำผิดอ่ะมันมี มันมีผลเสียน้อยอ่ะ
ครับ
อืม
คือผมมาตอนที่ทำทำโปรเจกต์รจเลขกัมมันเนอะก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์ ผู้คุมเรือนจำเนอะเขาก็เลยถามเขาว่าเวลาที่นักโทษเขาจะแบบเขาเกลียดกันอ่ะเขาจะทำยังไงเขาจะตีกันยังไงในเมื่อมันตีกันข้างในไม่ได้ใช่ไหมครับอย่างนี้ครับว่าคือเวลาปกติอ่ะในเรือนจำอ่ะมันจะมีแบบสถานพยาบาลนะครับขนาดเล็กอยู่สมมุติเราเจ็บนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยเราก็ไปสถานพยาบาลแต่ถ้าสมมุติว่าเราเจ็บเยอะป่วยเยอะอย่างเงี้ยครับเขาจะให้ออกไปโรงพยาบาลได้จะมีคิวให้ออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับยกเว้นว่าแบบรุนแรงมากๆเช่นแบบเลือดตกยางออกหรือมีอาการถึงแบบ
อืม อืม
อืม
มีโอกาสถึงกับชีวิตอ่ะเขาก็จะพาไปโรงพยาบาลทันทีนะครับ นักโทษที่จะตีกันอ่ะเขาจะใช้วิธีนี้ก็คือเอาเอาแบบกระจกหรือเอาเศษอะไรก็ตามกรีดให้ตัวเองเนี่ยเลือดไหลเยอะๆนะครับมีโอกาสถึงแก่ชีวิตเพื่อที่จะนัดกันอ่ะแล้วก็ไป
อืม
สู้กันที่เรือนสู้กันที่โรงพยาบาล
อ๋อ
ข้างนอก
แล้วสุดท้ายอ่ะเคสที่ทะเลาะวิวาทกันจนเสียชีวิตอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเกิดที่โรงพยาบาลทั้งหมดหรือว่าการพยายามจะฆาตกรรมอย่างเงี้ยสมมุติว่ามีเคสว่าคนพยายามจะฆาตกรรมคนนี้แต่ทำในทำในเรือนจำมันทำไม่ได้เขาก็จะไปทำให้คนนี้เจ็บป่วยมากๆก่อนคือไปลุมสมมติลุมซ้อมก่อนให้ต้องไปที่โรงพยาบาลแล้วหลังจากนั้นก็ไปตามเก็บที่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อา โรงพยาบาล อืม
อันนี้ก็เป็นภาพที่โหเป็นเราเราก็นึกไม่ถึงว่าคนข้างในสามารถวางแผนที่จะก่ออาชญากรรมได้แบบซับซ้อนแล้วก็จริงจังขนาดนี้ซึ่งคนที่ก่ออาชญากรรมเขาก็บอกว่า ก็ไม่เห็นมีอะไรจะเสียเลยก็ฉันก็ใช้ชีวิตอยู่ในคุกอยู่แล้วฉันมีความผิดเพิ่มฉันก็ติดอยู่ในคุกเหมือนเดิมมันก็ไม่เห็นจะแตกต่างอะไรเลยอะไรเงี้ยนะครับ
อืม อืม
ยิ่งรับสารภาพอย่างเงี้ยโทษก็ลดต่ำลงมาอีกเขาก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้แย่อะไรบางคนไม่สามารถมีชีวิตอยู่ข้างนอกได้อีกแล้วเนอะเขาบางคนติดคุกตั้งแต่อายุแบบสิบปลายๆอย่างเงี้ยเขาไม่มีสังคมข้างนอกเลยแต่เขาอยู่ที่ข้างในอ่ะเหมือนบ้าน
อืม อืม
เขาก็ไม่มีความรู้สึกว่าเขาจะต้องออกไปไหนอะไรเงี้ยนะครับก็เลยกลายเป็นว่าเรือนจำมันต้องเป็นที่ที่ปลอดภัยเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่แบบมีความเสี่ยงสูงมากที่จะก่ออาชญากรรมได้เพราะว่าคนข้างในอ่ะก็มีแนวโน้มที่จะก่ออาชญากรรมอยู่แล้วและโทษทัณฑ์ที่เขาได้รับอ่ะในมุมมองของเขาอ่ะมันก็ไม่ได้รุนแรงกับชีวิตเท่ากับคนที่อยู่ข้างนอกครับ
อืม
ครับ
คือเรือนจำเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นเป็นพื้นที่ที่เสรีภาพคนมันถูกจำกัดเนาะ
อืม
โดยกฎหมายและโดยการออกแบบตั้งแต่แรกเลยคือเพื่อจำจำกัดเสรีภาพคนนะ
อืม
แต่ว่าการจำกัดนั้นมันควรมาพร้อมกับให้ความหวังคนได้บ้างไหมนะว่าเฮ้ยแกยังมีชีวิตที่ดีกว่านี้ขึ้นได้อะซึ่งซึ่งเราไม่รู้นะว่าในในเรือนจำมันมีกระบวนการแบบนั้นแค่ไหนอะซึ่งเรือนจำหลักการทั่วไปมันมีกระบวนการแบบนี้ควบคู่กันไปอยู่แล้วเว้ยลงโทษคือการจำจำกัดเสรีภาพควบคู่กับบำบัดทำให้เขากลับมามีชีวิตที่ที่ดีได้อะซึ่งไอ้ก้อนนี้เราไม่รู้ว่าในแต่ละเรือนจำอ่ะมันมีปัญหาหรือเปล่าที่ทำให้มันเปลี่ยนคนไม่ค่อยได้ขนาดนั้นอะ
อืม ครับ
อะไรเงี้ยเนาะหรือสมมติสิบางบางคนอาจจะจำเป็นต้องมีการแก้ไขอะไรบางอย่างเพิ่มเติมมากกว่าแค่บำบัดไหมนะให้ยาไม่รู้สิอะไรบางอย่างที่มันเป็นอาการที่รุนแรงกว่าเดิมอะ
อืมๆ อืม
ที่ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงดีขึ้นได้อะไรเงี้ย
ครับ
ครับสนใจดี